สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เพจ NNT นำรถดีๆมาให้ทุกท่านชมอีกแล้วครับ วันนี้ผมเอา MG5 ตัว C Standard ปี 2022 มาดูกันครับว่ารถคันนี้มันดีและมันเจ๋งยังไงทำไมผมอยากให้ทุกท่านได้เป็นเจ้าของเชิญชมกันครับ ตัวรถที่ผมได้มานี่คือ MG5 ครับถือว่าเป็นพี่กลางของรถ MG นั่นเองนะครับตัวนี้ในตลาด MG ถือเป็นรถคันหนึ่งที่ขายดีมากๆเลยครับเพราะด้วยเหตุผลว่า 1 ราคาเข้าถึงง่ายครับตัวรถเป็นขนาด C segment แต่ราคาเนี่ยเข้าถึงเป็นแค่ B segment เท่านั้นเอง ขนาดตัวถังเนี่ยในคู่แข่งตลาดนะครับจะมีตั้งแต่พวก Toyota Altis ครับ Honda Civic ก็จะใช้ segment ขนาดประมาณนี้เลยนั้นการเข้าถึงต่างๆเนี่ยในเรื่องของเรื่องราคาของตัว B segment เนี่ยถือว่าคันนี้เลยทำให้ตอบโจทย์กับคนหลายๆคน ไฟท้ายก็มาพร้อมกับตัว LED แบบนี้เห็นไหม light guide แบบนี้สวยครับสวยเลยนะครับตัวล้อยางจะรัดยางด้วย 205 60 R16 นะครับตัวนี้เป็นล้อ 16 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวยางเนี่ยจะมีกับปี 2021 นะครับก็คือมาจากตัวรถเลยคันนี้นะครับ ในส่วนของตัว Standard เนี่ยตัว Smart Entry ก็มีให้แล้วนะ กระจกด้านข้างก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้ครับ โดยรวมถือว่าสวยมากครับสำหรับรถรุ่นตัวนี้ ไฟหน้าก็มาพร้อมกับ LED ครับ มี ไฟหรี่ให้ด้านข้าง ส่องสว่างได้อย่างไกลครับตัวนี้ สวยเลย ด้านข้างจะมีเขียนว่า Zack Light Technology นะครับ ดูยางอีกทีหนึ่งนะ ยางถือว่ายังใช้ได้นะครับไม่ได้แย่นะครับรถคันนี้วิ่งเพียงแค่36,000เองครับนี่เป็นยางปี 21 นะครับ โอเค นะ205 55 R16 เมื่อกี้ที่บอกไป โอเค keyless มี2ฝั่งอ่ะเดี๋ยวเปิดประตูมาดูกัน เปิดประตูแผงด้านข้างมาพร้อมกับตัวกระจกไฟฟ้าครับขึ้นลงต่างๆเป็นระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็มีล็อกกระจกปลดล็อกสั่งล็อกรถอยู่ตรงนี้ครับ ภายในห้องโดยสารจะประมาณนี้เลย อ่ะเดี๋ยวไปดูภายในรถกัน ถึงแม้เป็นตัว Standard ครับ Keyless Start ต่างๆ Auto Start Stop อยู่ตรงนี้นะครับไม่ใช้กุญแจไขแล้วนะครับถือเป็นเรื่องที่ดีเลย แล้วก็หน้าจอเป็น MID ครับแสดงผลต่างๆดูง่ายใช้งานได้จริงนะครับการแจ้งเตือนต่างๆดูได้จากตรงนี้เลยนะครับ Next Service ก็ได้นะครับดูทริปรวมต่างๆการประหยัดน้ำมันเท่าไหร่นะครับดูได้ครบเนาะด้านซ้ายเป็นเรือนไมล์นะครับด้านขวาเป็นวัดรอบนะครับ โอเคตำแหน่งการเติมน้ำมันน้ำมันในถังเหลือเท่าไหร่นะครับแล้วก็คันนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่หลายรุ่นเอาออกไปแล้วก็คือการแจ้งเตือนความร้อนเนาะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction ครับคุ้นหน้าคุ้นตาใครได้ใช้ MG ก็จะไปปฏิบัติการอยู่กับรถหลายๆรุ่นที่เป็น MG นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงสถานีก่อนหน้านี้สถานีถัดไปเงียบเสียงรับสายโทรศัพท์นะครับ SRC เป็นช่องรับสัญญาณนะครับแล้วก็ฝั่งด้านขวาควบคุม MID อยู่ตรงกลางนะครับ ไฟที่ฝั่งด้านซ้ายครับมีโหมด auto เห็นไหมถึงแม้จะเป็นตัวเริ่มต้น standard นะมีไฟ auto เข้ามาแล้วนะครับ โอเค แล้วก็พร้อมกับเวลาเปิดไฟเลี้ยวนะฮะกระพริบให้เรา 3 ครั้ง ทางเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวา ปัดน้ำฝนอยู่ฝั่งด้านขวาครับโอเคพวงมาลัยตัวนี้นะครับปรับสูงต่ำได้นะครับเสียอย่างหนึ่งนะครับมันไม่สามารถเข้าออกได้ แต่ไม่เป็นไรนะครับถือว่าโดยรวมใช้งานได้แล้วนะครับ โอเค หน้าจอตรงกลางเป็นแบบทัชสกรีนครับใช้งานได้ง่ายเนาะ ก็จะคล้ายๆกับรุ่นพี่แต่จะต่างกันก็คือเรื่องของไม่มีระบบ iSmart นะครับ ตรงนี้ต่างๆ ใช้งานบลูทูธเสียบ USB ได้ ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็ช่องทางลัดคีย์ลัดต่างๆ มีให้ครบ เพิ่มเสียงลดเสียง กดบ้าน home ต่างๆ เปิดปิดระบบ condition นะครับไล่ฝ้าด้านหน้าไล่ฝ้าด้านหลัง ปรับอุณหภูมิต่างๆ ใช้งานได้อย่างง่ายเนาะ ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับ ช่องแอร์ออกอยู่ด้านซ้ายด้านขวา ด้านล่างก็จะเป็นที่อยู่ของ USB ไม่แน่ใจมองเห็นไหมนะครับ จะมี USB อยู่ 2 ช่อง โอเค ตรงกลางก็จะเป็นที่อยู่ของเกียร์อัตโนมัติครับ ตัวนี้เป็นเกียร์แบบ CVT นะครับ ใช้งานง่ายครับ เหยียบเบรก ใส่เกียร์ R พอใส่เกียร์ R ปุ๊บก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยแบบนี้ขึ้นโชว์แบบนี้ครับ เกียร์ว่างนะครับ D เดินหน้าผลักด้านขวาเป็นโหมดสปอร์ตครับ หรือต้องการให้ปรับ 1 2 3 4 นะครับ ต้องการเป็นแบบเกียร์ธรรมดาก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าครับ มาพร้อมกับระบบออโต้โฮ แล้วก็ในส่วนของ ที่วางด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีที่วางขวดน้ำ8 บาทได้นะครับ แล้วก็ตรงกลางก็วาง 8 บาทได้แบบนี้ นะครับ ใช้งานได้ง่ายและก็ใช้งานได้จริงนะ โอเค ที่บังแดดนะครับ พร้อมกระจกแต่งหน้าด้านซ้ายนะครับ ด้านขวามีให้ครบเลยทั้งสองฝั่งในส่วนของตัวกระจกนะครับ แต่เสียดายจะไม่มีไฟส่องกระจกนะ โอเค ตัวเบาะนะครับเป็นออกเบาะแบบลักษณะเป็นแบบผ้านะครับ แต่เป็นเบาะที่มีขนาดใหญ่นะครับ ผมเข้าใจว่า MG เนี่ยมันขายแบบ global brand เนาะมันก็ขายฝั่งยุโรปด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วตัวเบาะเนี่ยฐานรองน่องถือว่าทำได้เป็นอย่างดีในส่วนตัวชื่นชมนะครับ ที่เท้าแขนถือว่าเป็นอย่างดีครับ ก็คือเท้าแขนได้จริงนะครับในตำแหน่งต่างๆ เสียดายอยู่อย่างหนึ่งครับ เข็มขัดนิรภัยมันไม่สามารถปรับระดับได้เนาะโอเค ระบบความปลอดภัยจัดมาให้เต็มครับ Airbag เป็นมาตรฐาน 2 ใบคู่หน้า ABS EBD BA นะครับ ทุกอย่างมีให้ครบสำหรับรถ 1 คัน โอเค ตรงกลางนะครับ ก็จะมีglove box อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ยแล้วก็ตรงกลางเนี้ยที่เท้าแขนตรงนี้เป็นหนังเนาะให้สัมผัสที่ดีนะครับ ส่วนตัวชื่นชอบ อ่ะ แล้วก็ไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่าเป็นไงไป ด้านหลังก็ประมาณนี้ครับ จุดขายของ MG ทุกตัวเลยเนี่ยส่วนตัวชอบในส่วนของการนั่งหลังครับ เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่ไม่ได้แย่เลยเมื่อเทียบกับด้านหน้านะครับ รถบางคันเนี่ยนั่งหลังถือว่าคับแคบเนาะแต่ส่วนตัวถือว่าการออกแบบ MG ถือเป็นอย่างดีครับ มองจากด้านหลังด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับ อย่างที่บอกรถคันนี้มันเป็นปีปัจจุบันเนาะแล้วก็ยังขายในโฉมปัจจุบันอยู่ นั้นรถคันนี้มันเพิ่งจะประมาณ 3 ปีเท่านั้นเองนะครับใครที่กำลังหารถสักคันหนึ่งในราคาไม่เกิน 300,000 ผมเลยว่าคันนี้เป็นรถคันหนึ่งที่เหมาะสมมากๆนะครับไมล์น้อยสุดๆเลย 36,000 ณวันที่ถ่ายทำเนาะอ่ะโอเคเบาะหลังก็จะประมาณนี้ครับ มีเว้าให้โอบหลังได้เล็กน้อยนะแล้วก็สามารถปรับพับได้ครับแต่คันนี้มันไม่สามารถปรับพับได้ 60-40 ต้องปรับทั้งชิ้นนะครับแล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่ผมพูดไปนะครับส่วนตัวนะครับชื่นชอบเรื่องของการนั่งเนี่ยมันนั่งได้สบายแล้วก็เหลือพื้นที่อยู่อีกเยอะเลยนะครับ legroom ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเลยมีแอร์ด้านหลังด้วยแล้วก็มีช่องเสียบ Type A อยู่ด้านหลังนะครับมีที่วางของกระจุกกระจิกอยู่ตรงนี้แปลว่ารถคันนี้มีแอร์ด้านหลังแล้วนะ ถือว่าโอเคเลยแหละใส่ใจมากๆนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกัน ฟิล์มด้านในมืดนะด้านนอกยังสว่างนะครับแต่ตอนนี้มันค่อนข้างโพเพเนื่องจากว่านี่ก็6 โมงแล้วนะครับอ่ะนี่ ไฟท้าย สวยไหมนะครับนี่เซ็นเซอร์กะระยะตัวนี้เป็น diffuser ครับเป็นท่อแล้วก็มีท่อหลอกต่างๆมีไฟตัดหมอกด้านหลังอยู่ตรงนี้ กรเป็นกรไฟฟ้านะครับโอเค ห้องสัมภาระถือว่าใช้ได้ครับ ไม่ได้แย่เลยวางของได้มากนะครับได้หลายอย่างเลย ด้านหลังก็จะมีชุดปะยางฉุกเฉินต่างๆรถต่างๆสวยนะครับไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆการันตี สำหรับคันนี้ โอเค โดยรวมสวยครับคันนี้ใครหาอยู่นะครับรถสีเงินเป็นรถที่ดูแลง่ายด้วยส่วนตัวก็เป็นคนชอบสีเงินเพราะว่ามันดูแลรู้สึกว่าดูแลเนี่ยได้ง่ายกว่าเมื่อเทียบกับสีขาวกับสีดำคือสีทุกสีดีหมดแหละแต่ในส่วนตัวคิดว่าสีนี้เป็นสีที่ดีเนื่องจากดูแลง่าย โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องยนต์กัน ผมลืมบอกไปเมื่อกี้รถยนต์ MG เนี่ยทุกคันมันเติมน้ำมันได้ถึง E85 เลยนะ นั้นความหมายคือใครต้องการที่แบบว่ายืดหยุ่นในการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงผมบอกเลยว่า MG เป็นอีกคันหนึ่งที่ยืดหยุ่นจริงๆนะครับเครื่องยนต์ก็เป็นวาล์วแปรผันทั้งฝั่งไอดีและฝั่งไอเสียนะครับรถคันนี้อย่างที่บอกไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆนะครับ การันตีรถสภาพดีมากครับ เห็นไหมรถคันนี้มันด้วย warranty ของเขานะยังเหลือนะครับปกติ MG warranty 4 ปี 120,000 กิโลแล้วแต่ระยะใดถึงก่อนนะครับคันนี้นะครับขับจริงใช้งานจริงนะครับใช้น้ำมันนะครับตกเฉลี่ยเลยโดยประมาณ15 กิโลเมตรต่อลิตรถือเป็นเรื่องปกติของเขาเนาะ โอเคอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวตัวรถนะครับ MG 5 ตัว C Standard ปี 2022 เดี๋ยวไปดูกันต่อในส่วนของการขับขี่อ่ะบาย เดี๋ยวไปดูการขับขี่ตัวรถ MG5 นะครับ C Standard นะครับปี 2022 กันดีกว่าอ่ะไป ตอนนี้เราก็คาดเข็มขัดนะครับไฟออโต้โฮกับไฟเบรกมือติดค้างอยู่นะครับเราทำหน้าที่ เดินหน้าก็แค่เติมคันเร่งเท่านั้นเองนะครับมันก็ปลดให้ รถคันนี้เป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะครับก็ถือว่าใช้ได้ครับไม่ได้ขี้เหร่ ผมลองขับดูแล้วหลายรอบนะครับผมบอกได้เลยว่าเกียร์ CVT มีผลมากๆในการขับขี่ถือว่าขับขี่ได้เป็นอย่างดีเนาะถือเป็นเรื่องที่ดีเลยแหละในส่วนตัวถือว่าไม่ได้อืดเลยสำหรับคนที่เท้าไม่ได้หนักมากนักนะครับคือต้องบอกงี้ว่าคำว่าไม่ได้อืดเนี่ยทำผมเทียบกับอะไรผมเทียบกับรถพวกเขาเรียกว่า city car โดยทั่วไปนะครับเครื่อง 1,500 โดยทั่วไปเหมือน Vios สมัยก่อนถือว่ากำลังเร่งเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ได้แย่เลย คันนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือการเก็บเสียงครับ MG5 เนี่ยเป็นรถคันหนึ่งที่ผมส่วนตัวถือว่าเก็บเสียงได้เป็นอย่างดี แล้วก็แรงซับสะเทือนเนี่ยดีจริงๆนะครับ เนื่องจากอาจจะเป็นคุณประโยชน์ของยางขอบ 16 นิ้วนะครับ แก้มยางอ้วนทำให้การซับแรงสะเทือนต่างๆดีมากนะครับ รถที่ผมได้มาคันนี้บอกได้เลยว่า ยังดีอยู่เลยมากๆนะครับ เพราะว่าไมล์อาจจะแค่ 36,000 จริงๆนะครับนั้นแล้วเนี่ยการต่างๆเนี่ยวัสดุต่างๆ ความสดของตัวเครื่องความสดของตัวเกียร์แทบจะไม่ได้ต่างกับตัวรถมือหนึ่งเลยนะเพราะนั้นแล้ววันนี้คุ้มค่ามากๆ อีกอย่างหนึ่งคือวันนี้ผมตั้งราคาขายอ่ะ289,000ก็ถือว่าเป็นราคาที่เร้าใจมากๆ ซึ่งถ้าเทียบกันในตลาดโดยทั่วไปเนี่ย289,000ได้อะไรบ้าง มันก็พูดยากเนาะมันก็ได้หลากหลายแหละ แต่ปีสูงถึงปี 2022 เนี่ยก็ไม่ได้ง่าย อันนี้ก็พูดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทัศนวิสัยในการขับขี่เนี่ยถือว่าเป็นอย่างดี ความหมายคือกระจกบานหน้ากว้างครับ ก็มองได้อย่างชัดเจนนะครับ ไม่มีอะไรที่มาบดบังนะครับด้านข้าง ถือว่าใช้ได้นะครับ กระจกมองข้างก็มีขนาดที่ใหญ่โตนะครับ การมองตำแหน่งต่างๆเนี่ยก็จะเป็นอย่างดี อาจจะมีข้อสังเกตอยู่เล็กน้อย อย่างกระจกมองหลังนะครับ เวลามองด้านหลังไปนะครับ หัวหมอนก็อาจจะมีการบดบังอยู่บ้างเนาะสำหรับตำแหน่งตรงกลางเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องข้อที่พิจารณานะครับฝากไว้ให้กับคนที่มาดูด้วยนะครับ ว่ามันจะมีเรื่องตรงนี้นะเดี๋ยวลองวิ่งออกถนนกันดู ใครที่อยากมาหาเรานะครับ ผมอยู่ตลาดธนบัตรชัย3บางบัวทองนะครับ ก็มาดูรถคันจริงได้ทดลองขับได้จนกว่าคุณจะพอใจนะเดี๋ยวลองใช้ความเร็วเล็กๆน้อยๆดูครับ อันนี้ผมใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงละ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ การเก็บเสียงรอบข้างลองดู ไฟหน้าส่องได้ไกลนะครับ อย่างที่บอกว่าตัวนี้มันเป็นไฟ LED แล้วนะครับ เป็นไฟแบบใหม่ คือรถทันสมัยเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเป็น LED หมดนะครับ ข้อดีของ LED ก็มีหลากหลาย ตั้งแต่เรื่องของความร้อนน้อยกว่า การให้แสงที่สว่างกว่านะครับ การดูแลรักษาง่ายนะครับ อายุการใช้งานยืนยาวเนาะก็จะประมาณนี้อ่ะโอเคครับ ก็สั้นๆครับสำหรับการทดลองขับขี่ MG5 ปี 2022 โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ขออนุญาตไปก่อน สวัสดีครับ